จริงๆต้องขอโทษพี่แอนนาก่อน มันเป็นความเข้าใจผิดของเราเองว่ามันเป็นเรื่องราวแบบนั้น ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราอะไปอยู่ที่ประเทศลาวมานานใช่ไหมคะ แล้วเราก็พอพอเราประกอบเรื่องกันก็คือว่าฟังจากคนนั้นที ฟังจากคนนี้ที แล้วก็ฟังประกอบไทม์ไลน์ที มันกลายเป็นว่าเราเองอะเราเลยกลายเป็นคนที่อ่ะกลายเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วตอนนี้เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนต้องกราบขออภัยพี่แอนนาแล้วก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้พี่แอนนาเองอ่ะแกก็แบบเสียใจกับเรื่องตรงนี้อะค่ะว่า เอ๊ะทำไมถึงแบบไปพูดแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแกค่อนข้างเครียดกับเรื่องเหตุการณ์ต่างๆมากมายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมาโดนตรงนี้อีกเงี้ยค่ะ
เออ แต่เหมือนล่าสุดเราได้เข้าไปคุยกับพี่แอนนาเห็นมีคลิปขายของด้วยกันเหมือนได้เคลียร์ใจเป็นไงบ้างคะเมญ่า
จริงๆวันนั้นเข้าไปใช่ไหมคะ ก็เข้าไปขอโทษนาง แล้วก็เราก็ยังยืนยันเสมอว่าเพื่อนคนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นน่ะ เราก็พร้อมที่จะ support ใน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 ตัวนางค่ะ ก็ได้คุยกับนางว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบว่ามันมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราต้องแก้ไขในสิ่งนี้ให้มันถูกต้องที่สุดเท่าที่ทำได้
ค่ะ อืมตอนนี้ที่ที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างคะในในของแอนนาอะไรเงี้ยในมุมในมุมในมุมของเพื่อน
เอามุมหน้ากล้องหรือมุมหลังกล้อง
หลังกล้อง
เอาหลังกล้อง
เอาหลังกล้องก็คือเราจะเห็นหนึ่งคือทุกวินาทีที่เขาใช้อ่ะ เขาใช้กับการว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง เขามีทั้งน้ำตา มีทั้งแรงสู้ มีทุกอย่าง แต่ทุกวินาทีที่เขาใช้อ่ะ เขาใช้เพื่อว่า เออ เธอ ฉันจะทำยังไง ฉันถึงจะหาเงินมาใช้ได้ ฉันจะทำยังไง ฉันจะทำแบบไหน ฉันต้องทำงานยังไงบ้าง ฉันมีเวลาเท่านี้ ฉันถ้าฉันรับงานแบบนี้ และถ้าฉันทำแบบนี้ มันจะ มันจะทำได้ไหม และฉันทำยังไง ฉันถึงสามารถใช้เงินพวกเขาให้ได้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
คือปกติส่วนตัวปรึกษาแกนาในทุกเรื่องไหมก่อนที่จะเกิดเรื่องแบบเนี้ยคุยกันทุกเรื่องไหมหรือว่าเพิ่งมาคุยกันหลังจากที่มี
นี่
แบบรู้เรื่องที่หลังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องราว
ประเด็นแบบนี้
ปกติพี่แอนนาเป็นคนเล่าแต่เล่าไม่ทั้งหมด
อืม
ถ้าไม่เกิดปัญหาขึ้นหนักจริงๆแอนนาจะไม่เล่า คือเหมือนเป็นคนที่ชอบเก็บ
อ่า
ชอบแบก ชอบอะไรเงี้ยไว้ เวลาที่เล่าเราจะถามว่า เหมือนเราเห็นสีหน้าเขาอย่างเงี้ย สีหน้าเขาค่อนข้างแบบเครียด เป็นกังวลเรารู้แหละ หรือบางทีกลับมาแบบทำงานหนักๆมากๆ เอ้า แล้วทำไมทำงานหนักแล้วถึงน้ำตาคลอ อย่างเงี้ย แล้วบอก แล้วนางก็บอก และคือตัวนางเองก็ไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่มันเกิดเรื่องขึ้นน่ะ นางก็ค่อยๆเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเป็นแบบนี้ แล้ว แล้วนางเองก็พูดกับเราเสมอว่านางสู้นะ นางจะสู้ให้มันถึงที่สุดเท่าที่นางจะทำได้
ค่ะตอนนี้คิดว่าแบบเราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะในในกลุ่มเพื่อนได้พูดคุยกันยังไงบ้างคะในกลุ่มเพื่อน
ทุกคนเพื่อนทุกคนพูดเหมือนกันหมดค่ะว่าสิ่งที่ขออย่างเดียวเลยขอให้แอนนาสู้ และเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พุดเดิ้ล พี่ไว้ พี่จี้ หรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆตัวนางอะ ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนและก็ช่วยเหลือให้นางแก้ไขในสิ่งนี้ให้ได้ค่ะ เพราะเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้แอนนาเองอะค่ะ ด้วยตัวแอนนาเองทุกคนจะเห็นนะว่าแอนนาไม่ได้หยุดที่จะไลฟ์ แอนนาไม่ได้หยุดที่จะสู้ แอนนาไม่ได้หยุดที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะ
อืมแต่เหมือนมีข่าวขึ้นมาทุกวันทุกวันว่าแอนนาอย่างนั้นแอนนาอย่างนี้เรื่องไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆเราคิดว่ายังไงบ้าง
เอ่อจริงๆไม่ค่อยกล้าพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่เราเราเราพูดได้คำเดียว
อืม
ในมุมของเรา
ว่า เราเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าเราเราคิดว่าคนอย่างพี่แอนนาถ้าสมมติว่าเขาพูดอะไรออกไปแล้วอ่ะเขาได้กลั่นกรองแล้วว่าเรื่องนี้พูดไปแล้วมันจะมีผลกระทบยังไง
อืม
ต้องคิดก่อนอยู่แล้ว และยิ่งโดยออกข่าวออกไปแล้วเนี่ยคือผลกระทบมันมันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะส่วนเราเองเราเราคิดว่าพี่แอนนาแค่อยากจะบอกกับทุกคนให้เข้าใจว่าเออจริงๆแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเท่านั้นเองอะค่ะ
แล้วแบบเรารู้สึกว่าข่าวที่ได้ยินมาอย่างเงี้ยตอนแรกแวบแรกเพราะเพราะเราอยู่นู่นเนาะเรายังไม่ได้อยู่ที่นี่เราเรารู้สึกยังไงบ้างที่ข่าวที่เราเห็นเห็นในตามโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
สงสารเพื่อน สงสารว่าแบบในในชีวิตคนเรามันจะต้องเจอมรสุมอะไรที่มัน หนึ่งสองสามสี่ในชีวิตอะไรขนาดนี้ เราได้แต่เท็กซ์ข้อความไปหานาง พอบางทีโทรไปก็คิดว่าคงเครียดอยู่อะก็ไม่ได้รับเท็กซ์ข้อความไปหาเป็นไงบ้างโอเคไหมจนกระทั่งวันที่เรากลับมา เราจะบอกว่าวันที่เรากลับมาเอ่อมันจะมีรอบนึงนะคะ ที่เราเข้าไปกอดนางเนาะเพราะว่าเราก็มีเรื่องมาเหมือนกัน
เออ
เราก็เอาน้ำตาไปหานางเพราะว่าเราไปกอดนางเสร็จปุ๊บเอ้าทำไมแอนนามันร้องไห้กลับกูวะ
เออ เออ
เออก็บอกเรื่อง
เหมือนต่างคนต่างปลอบกัน
ใช่ต่างคนต่างปลอบกันนะก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องฉันมันหนักกว่าที่เธอคิดอีกนะว่ามันเป็นแบบนี้อะไรค่ะแล้วนางก็เล่าเรื่องนางให้ฟังแล้วก็บอกอุ้ยตายแล้วเรื่องกูที่ประติ๋วไปเลยมาเทียบกับเรื่องเธออะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันมาให้กำลังใจแล้วก็แล้วก็พร้อม support ซึ่งกันและกันเพราะเราเชื่อว่าถ้าวันเนี้ย แอนนาจะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเคลียร์ตัวเองให้ได้แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบให้โอกาสนางให้โอกาสนางได้แก้ไขในสิ่งที่นางกำลังพยายามทำอยู่ณเวลานี้ค่ะ
ถ้าอยากจะบอกอะไรแกแอนนาสักหนึ่งอย่างอยากจะบอกอะไรคะ
เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมากและเธอเป็นคนที่สู้มากและไม่ว่าเธอจะ เคยผิดพลาดไปแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้เธอรู้ก็คือว่าเธอเหมือนเสาหลักของคนในครอบครัวครอบครัวของแอนนาเนี่ยไม่ใช่มีแต่ครอบครัวแอนนานะคะก็จะมีเพื่อนๆแอนนาที่แอนนาเขาปลุกปั้นไว้ว่าตัวเมญ่าเองเนี่ยก็เกิดจากแอนนาเนาะแล้วก็มีหลายๆคนที่เกิดจากแอนนาเธอเป็นเสาหลักของทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสาหลักอันนี้จะต้องยืนให้มั่นยืนให้แข็งแรง ผิดพลาดได้แต่จงแก้ไขแล้วก็สู้มันที่สุดทุกคนพร้อมสู้กับเธอ
เมญ่าขอถามหน่อยค่ะเขามีคนแบบเหมือนในทวิตก็บอกว่าเกิดเรื่องแล้วเพื่อนๆหายหมดอะไรเงี้ยจริงไหมคะ
โดยส่วนตัวเมย์ไม่ขอตอบถึงคนอื่นเนาะแต่เมย์มีความเชื่อว่าทุกคนอยู่กับแอนนา
อืม
ค่ะ
อย่างเมย์เองอ่ะเมย์เมย์อาจจะไม่ได้อยู่ในเวลาที่แอนนาสุขสักเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มีงานของเราเนาะบางคนก็ในในช่วงเวลาที่แอนนาสุขอ่ะเราก็โดนดราม่าว่าเราทะเลาะกับแอนนา
เออ
อ่าทำอะไรอย่างเงี้ยเราแต่เราก็มีเราเชื่อว่าการกระทำอ่ะมันจะเป็นการบ่งบอกเครื่องพิสูจน์ทุกครั้งที่แอนนาเกิดเรื่องอ่ะเราอยู่ข้างๆนะ
อืม
เรามีความรู้สึกว่าคนเราอ่ะถ้าเกิดว่า มีสุขอาจจะไม่ต้องร่วมเสพนะแต่ถ้ามีทุกข์ถ้าเป็นเพื่อนกันอะจะต้องร่วมกัน
อืม
ร่วมกันช่วยให้มันให้มันผ่านพ้นไปให้ได้
อืม
และส่วนเรื่องของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเราเชื่อว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่าการกระทำณเวลาเนี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าแต่ละคนเป็นไงเพราะเราเห็นว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็พยายาม
อืม
support นาง บางทีแล้วอะ
แต่แค่ไม่ได้เออไม่ได้เปิดหน้าไม่ได้มาเออ
ไม่ไม่ได้เปิดหน้าไม่ได้มาอาจจะให้กำลังใจหรือว่าไงเพราะว่าวันที่เราไลฟ์สดวันวันแรกอะค่ะเราก็แอบสงสารสงสารอันนี้เราเราก็แอบสงสารเพื่อนบางคนเขาก็พยายามให้กำลังใจบางคนก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรแต่อาจจะเป็นจังหวะที่เรามาพอดี
ค่ะ
ในวันนั้นพอดีมันก็เลยกลายเป็นแบบไอ้น่าแต่สำหรับเราอะเรามองว่า วันที่เกิดเรื่องขึ้นในช่วงแรกๆอะแอนนาต้องการกำลังใจ
อืม
แค่เราไปหานางวันนั้นนางร้องไห้เราก็เราก็สะเทือนใจนะว่าแบบโอ้ทำไมทำไมคงหนักจริงๆอะแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนอาการของคนที่แบบ สู้อะสู้เสียใจก็เสียใจฮึกเหิมก็คือมันมีหลายโมเมนต์หลายอารมณ์ในนั้นมากๆแต่ตอนนี้เราก็เห็นนางสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็พยายามสู้มากขึ้น นั่นแหละค่ะ
มาเรื่องเราบ้างดีกว่าเห็นเมื่อกี้บอกว่าเราก็มีปัญหาเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นแฮชแท็กเลยว่าทำบุญคนไม่ขึ้นยังไงคะเมญ่า
อุ้ย
เอาเลย
อุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ย
ได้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 
เอ่อ เรามีความเชื่อว่าแบบนี้นะคะว่ากับการทำบุญกับคนที่ที่มันไม่ขึ้นนะคะเราเราเชื่อในบาปบุญคุณโทษ
อืม
เราเชื่อว่า อ่าคนเรามันย่อมเป็นไปตามผลของการกระทำถ้าเรากระทำดีในวันนี้ สิ่งดีๆก็จะตอบแทนเราแต่ถ้าเรากระทำไม่ดีในวันนี้สิ่งไม่ดีก็จะตอบแทนเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมญ่าเชื่อว่าการให้มันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ถ้าเราให้ไปแล้วอ่ะเราจงไม่ต้องคิดแล้วก็หวังว่าการให้อันเนี้ยมันจะตอบคืนกลับมาขอให้เป็นเป็นการให้ที่เรามีความสุขณเวลานั้นโมเมนต์นั้นพอแล้วไม่ว่าใครจะทำร้ายเราแค่ไหน
อืม อืม
เราจะขออยู่ในจุดของเรามากกว่า
อืมโอเคก็ถือว่าเคลียร์ในจุดหนึ่งเนาะก็คือไม่ลงลึกไม่อยากลงลึกไปกว่านี้เนาะอืม
ไม่อยากลงลึกไม่อยากพูดถึงเอาให้ถึงเวลาที่มันแบบ ที่มันสมควรจริงๆดีกว่า
อืมอืมอืมโอเค อ่ะล่าสุดมาดูน้องอีลา ยังไงที่มาที่ไปยังไงเล่าขออีกทีหนึ่งหน่อย
ของน้องหล่าเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันต้องบอกว่าอย่างนี้เราอ่ะเป็นนักธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ที่สองประเทศเนาะระหว่างประเทศ
อืม